เสาร์อาทิตย์ เฮ้ยเสาร์อาทิตย์เชี่ย
อย่าโลกกันอย่าโลกอย่าโลก
ไม่ลกไม่ลก เย็น
แต่ก็มาก่อน
กูว่าเดี๋ยว story สี่ตัว dmh ได้เกิดแล้วแหละไอ้เหี้ย
ไม่หรอก
สวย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  ขวาขวาขวา
กูว่านะเดี๋ยวแดกขนาดนั้นนะโชว์
เฮ้ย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 เอาเปล่าเอาเปล่า
ไม่เอาไม่เอาไม่คุ้มไม่คุ้มไม่เอา
ไปเลยไปเลยไปเลย
เอาพวกกันบ้านคุ้มกว่า
ไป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 
กูว่าเดี๋ยวไอ้แท็กคันนั้นนะถ้าแม่งแบบอยู่ดีอยากอยากได้บทพระเอกแล้วแม่งแบบตามพวกมากระทืบเราหลังนั้นนะกูบอกเลยฮา
ยับเลยยับเลยยับเลย
ไอ้เชี่ย ดีนะช็อตนั้นที่แม่งขับโฉบมาปลอมเสียงอยู่
ขวาไป ซ้ายนี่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  เอาไปจอดโกดังฟ้าเอาไปจอดหลังไอ้ที่ฟ้าเออขวาขวาไปเออนี่แหละจอดนี่แหละ ฮะว่า
ตรงนี้ใช่ไหม
ตรงนี้ตรงนี้ถูกแล้ว หลังจากนี้เราจะไม่มีปาดีแล้วนะ จะได้ปล้นหรือไม่ได้ปล้นก็คือต้องฆ่า มันจะผิดกฎหรือเปล่าวะ
ไม่ผิดแต่ว่าต้องต้องพูดก่อน พูดแล้วฆ่าแม่งเลย
ไม่ไม่ไม่สุดท้ายถ้าสุดท้ายมันต้องตายอยู่ดีอะถึงมันยอมเราอะมันคุกเข่าแล้วเราแทงมันอย่างเงี้ยเราผิดปะวะ
เออ
ไม่แน่ใจไม่น่าผิดนะ
ไม่ผิดไม่ผิด ไม่ผิด
เพราะว่าเดี๋ยวมึงจำกูได้
พูดแทงเลย
ไอ้เหี้ยถ้าไม่ผิดสุดท้ายมันมันมันก็ไอ้นี่อยู่ดีปะวะ ถึงเราได้ปล้นมันมันก็ตายอยู่ดีปะวะถึงให้ปล้นหรือไม่ให้ปล้นมันก็ต้องตาย
ใช่ใช่ใช่
What the fuck
เฮ้ยโจรปล้นบ้านมันตายหาไปหมดแล้วเหรอวะ อีเหี้ย
มันไม่มีเคสหรือเปล่า เลยไม่ค่อยปล้นกันหรือยังไง
เว้ยตอนกูมาปล้นแม่งไอ้สัตว์ไม่เคยว่าง
จะเอาอิ่มต้องตีสามตีสี่อ่ะอิ่มแน่กูบอกเลย
ใจเย็นครับ คุณก็ใจเย็นๆนะ
ต้องรอก่อนนะให้ให้มัน ดู ดูว่ามัน ว่ามันเข้าได้หรือเปล่า
มันจะยืนรอ
อ่า
ใช่มันจะยืนรอถ้ามันเห็นไม่มีคนอะมันจะยืนรอเลยหลังจากที่มันเช็คเวลาเสร็จอ่ะ
ถ้ามันเข้าได้ก็ต้องปล่อยให้มันออกมา
ใช่
สองนาทีถ้าไม่มาเดี๋ยววนไปตรงเอ่อพาคาร่ากันดีกว่า
อีกสองนาทีโอเคจับเวลาเลย ถ้าอีกสองนาทีไม่มาเราวนเลย
อ่าวนก่อน
ใจเย็น
เหี้ย
เอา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  ให้มันออกมาก่อน
ทำไมกูรู้ทำไมกูกลิ่นกูแปลกๆวะ
ทำไมกูขนลุกวะ
ทำไมกูได้กลิ่นแปลกๆวะไอ้สัตว์
กูไม่กลัวเอาแม่งเลย
ไม่กลัว
ไม่แต่กูได้กลิ่นแปลกๆจริงนะกูบอกเลย
เออ
ใช่เหรอ
กูคิดว่างั้นเหมือนกัน
เฮียกูได้กลิ่นแปลกมากอะแปลกๆเลยแหละไอ้เฮียมันอยู่ใกล้บ้านเรากูไม่อยากเอามันเลยอะ ไอ้เฮียแล้วมันเยอะนะเว้ย
เอาไงเอ้ยออกเข้ามาก่อน เอาไง
ไม่เปิดกระซิบนะเปิดกระซิบนะ
จะซิจะซิเอาไง
ไม่ไม่กูไม่อยากเอามันเชื่อดิเชื่อ
โอ้
กูว่ามันรู้ถ้าเราเอามันมันรู้แน่เชื่อดิ
ไม่รู้หรอก
เชื่อกูสิ กูว่ามันรู้เชื่อดิ
โดนแน่กูว่า
อะกูอะกูใครไม่เอายกมืออะกูยกละหนึ่งอะ อะมึงจะเอากันใช่ไหมสามคนน่ะ
ไม่เอา
ผมไม่เอาก็ยกมือดิไหนใครไม่เอายกมือ ไอ้เหี้ยไม่มีใครยกมือเลยมึงจะเอามันเหรอ
กูกูกูไม่เอา
กูว่ามันรู้นะ
อะไร ไม่เอาก็ไปจบไปไป
งั้นไป
ไอ้เหี้ยร้อยวันพันปีกูไม่เคยเห็นมันงัดบ้านเลยไอ้สัส เชื่อกูดิร้อยร้อยวันพันปีกูไม่เคยเห็นมันงัดบ้านเลย
อย่าลืมนะแก๊งมัน ไอ้นี่นะ ฮัลโหลได้ยินปะ
ตรงไปตรงไป
ตรงไปเลย
ไปตรงไป
อย่าลืมนะกูจะบอกอย่างหนึ่งเลยนะว่าแก๊งมันไอ้นี่นะครับเนตรสีขาวนะเนตรวงแหวนนะ
สนใจกระจกเงามือบุปผาดูได้
อ่ะกูจะพูดเลยนะร้อยวันพันปีอ่ะกูไม่เคยเห็นแก๊งมันมางัดบ้านเลยไอ้เหี้ย
ขวา
ร้อยวันพันปีกูไม่เห็นแก๊งมันมางัดบ้านเลย
ซ้ายซ้ายซ้ายแล้วก็ซ้ายนี่
ถูกหลังด้วย
ซ้าย
อ่า
หลังไหนอะพี่
แล้วก็ตรง ตรงเข้าไปในนี้เลย ตามทางอ่ะ
อุ้ยหลังนี้หลังหลังไอ้ ตรงเข้าไปเลย
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
ไอ้โกดังล้างใช่ปะ
เออ
อุ้ยหลังนี้โคตรหลอนผมมางัดอะไอ้เหี้ยหลอนจริง
ตามทาง เออ
กูนึกว่ากูเล่นเกมผีสิง
ตามทางตามทาง ไม่ใช่
ขวา
ขวา ไปไปจนสุดทาง
ถ้ามันมาต้องมาหลังนี้ต่อ
เนี่ยหลังนี้ อุ้ยเฮ้ยเข้าไปแล้ว
เข้าไปเร็วเข้าไปเร็ว หันหันรถหันรถเลยงอหันรถเลยงอกูว่าไอ้เหี้ยนี่มันต้องตายอยู่แล้วเอาจริง เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มันคุ้นๆว่ะ ไอ้เหี้ยเนี่ย กูว่าไอ้เหี้ยนี่รุ่นใหญ่นะ เฮ้ยเอารถแอบอย่าให้มันเห็นป้ายทะเบียนดีกว่า
ไหนตรงไหนประตูไหน
มันเข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้ว
มึงฟังกูนะประประตูเนี่ยมันเปิดได้ ได้ถึงถึงมันจะปล้นไปแล้วมันประตูมันไม่ได้ล็อกบ้านเนี่ยต้องระวัง
ไม่เราไม่รอไม่รอมันไม่รอมันงัดเสร็จก่อนเราจะได้เพชรฟ้าด้วยไง
เออเออ
แป๊บนึงอย่าเพิ่งตามมาแป๊บนึงหามุมจอดให้อยู่ เอาตรงนี้นะเอาตรงนี้เอาตรงนี้เอาตรงนี้ เอาตรงนี้นะ
ไม่ไม่เพื่อ มันหนีเข้าบ้านไง มันมันหนีเข้าบ้านเราเราจะระวังไว้
มันหนีเข้ามันไม่ได้หนีเข้ามึงเชื่อดิมันเข้าไปงัด
ตรงนี้ดิ
รอเลยเดี๋ยวมันก็ออกมา
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ตอนมันงัดเสร็จแต่มันหนีเข้าไปได้ประตูไม่ได้ล็อกอันเนี้ยมันมันมันเข้าไปข้างในได้
ไม่มันมันมันต้องยอมเราอยู่แล้วเรามาสี่คนเชื่อดีมันต้องกลัวเรา
อ่า
ประตูไหน
อยู่แล้ว
ประตูไหน
ประตูตรงนั้นน่ะไม่เห็นเหรอ
ประตูขาวเหรอ
แอบแอบเลยแอบแอบเลย
ประตูไหนเนี่ยประตูขาว
ไอ้ ไอ้ไอ้แกแอบแอบเลยไอ้แก เออ
ไอ้เหี้ยมุมมันไม่ทำเลไม่ค่อยดีเลยว่ะไอ้สัส
เวลานี้เห็นตีน
Standby ใกล้ออกแล้ว ก็ก็กลัว
ไป
พวกเขา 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 ยอมไหม ถาม ตอบ ยอมไหม กูถาม โอเคไม่ยอมเอาเลย เอา
กดแล้วกดแล้วพอแล้ว
โอเค เก็บอาวุธ วุธไปเก็บอาวุธไป เก็บอาวุธไป โอเค พวกเขาลง
เข้า
วิ เสาร์อาทิตย์
เขา เสาร์อาทิตย์ เฮ้ยเสาร์อาทิตย์เชี่ย เร็ว เร็ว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 มันวอบอกเพื่อนได้นะเว้ย โดนปิดกล่องนะ ใครปล้นอยู่อ่ะพี่เซนเหรอ เร็วเร็วไอ้เหี้ยเสาร์อาทิตย์ มันมีวอไอ้เหี้ยมันมีวอ เร็ว มันมีวอนะบอกก่อน
โทษโทษไอ้ภูมิโทษไอ้เหี้ย กูไม่ได้กดลิงไม่ได้กดลิง
เดี๋ยวค่อยแบ่งกันได้ที่งานมาหกเพชรฟ้ามาสอง
ได้ได้
ต้องไปอย่างนี้ก่อนเลยไอ้เหี้ยมันมีวอด้วยผมก็ลืมดูไอ้สัตว์
ไปเลย โอ้กูแทงไปละ
ไอ้เหี้ยลืมไปว่ามันมีวอนั้นน่ะ แต่แทงอ่ะดีแล้วเชื่อดิแทงไปอ่ะดีแล้ว
อืม
ต้องแทงทุกคน
ใช่ใช่ไงเราก็ต้องแทง
ไอ้เหี้ยเอาไงดีวะพวกเราไงดีวะ
ปลอมตัวเอ้ยเราไปงานศพไปงานศพ
เออไม่ไม่ต้องไปเปลี่ยนชุดอะไปเปลี่ยนชุดแล้วไป
เฮ้ยเฮ้ยมึง
ไปหาพี่แอบ
งานศพเลย
เปลี่ยนเปลี่ยนรถก่อนไหมเปลี่ยนรถก่อนไหม
เปลี่ยนรถไปงานศพ
ไม่เปลี่ยนรถเราชุดอะเราชุดอะเราชุดอะ
มันไม่เห็นรถมันไม่เห็นรถ
ชุดก็ต้องเปลี่ยนด้วย เอาเออมันไม่เห็นนี่หว่า
มันไม่เห็นรถ
มันไม่เห็นรถแต่ชุดอะต้องเปลี่ยนรถเราขับไปได้แต่ชุดต้องเปลี่ยน
ใช่ใช่
ไปหาร้านหลังร้านไป
มันตาไฟอ่ะ
เออมันไม่ตามไฟหรอกไอ้นี่ผมรู้จักมันอยู่
อ่าโอเคโอเค